ว้าว เราจะให้สิ่งที่คนเขาต้องการนะฮะ นั่นก็คือความรุนแรงหรือเปล่า โอ้ ว้าว ความวายป่วงความอลหม่านโจ๊กเกอร์ภาค 2 ตัวอย่างเต็มมาแล้วครับผม
2 years ago, the name Arthur Fleck hit Gotham like a hurricane.
<laughs>
The trial of the century. They believe Arthur Fleck to be some kind of martyr. Well, he's not. He's a monster.
มันจะเป็นหนังเพลงด้วยทุกคน เออ ผีเน่ากับโลงผุของแท้เลย <laughs> เออ คิดดูว่านี่คือความสัมพันธ์โรแมนติกท่ามกลางซากปรักหักพังนะฮะ
For once in my life,
เออ
I have someone who needs me.
How about you, Arthur? Do you still think you're a star?
Showtime.
ว้าว ช็อตนี้นี่คือยังกับลาลาแลนด์อ่ะ ว้าว Oh my god
You can do anything you want.
The sun comes.
You're Joker.
มันมีความจริงจังนะฮะ มีความเข้มข้นนะฮะ แล้วมีความคลั่งอยู่ Oh my god
Look around. Look at all these people.
โทนสีภาพต่างๆ มันมีความเป็น cinematic มากๆ ทุกคน Oh my god
To keep me down.
มันมี reference ของความเป็น Taxi Driver King of Comedy นะฮะเออ
I got the sneaking suspicion that we're not giving the people what they want.
It's okay, baby. Let's give the people what they want.
ว้าว เราจะให้สิ่งที่คนเขาต้องการนะฮะ นั่นก็คือความรุนแรงหรือเปล่า โอ้ ว้าว ความวายป่วงความอลหม่านเพลย์อัสต่างๆ ใดๆนะฮะ จัดมาให้เต็มๆ เราต้องดูบนจอใหญ่นะฮะเรื่องนี้ไม่ได้มาคนเดียวแต่มาถึง2คนเลยนะทุกคน Oh my god <laughs> โจ๊กเกอร์2เป็นอย่างนี้นี่เอง
Sing hallelujah, come on, get happy. Ready for the judgment.
สองยอดนักแสดงนะฮะ จะมาในความเป็นหนังเพลงของโจ๊กเกอร์ภาคใหม่ มาแน่นอนนะฮะ ตุลาคมนี้ในโรงภาพยนตร์จ้ะ